จิโป่มจิโป่มจ้าไตยูเนียยูเนียเลยครับมีแต่ตัวงามๆตัวใหญ่ๆตัวสดๆครับจิโป่มจิโป่ม นี่เอาจ่ายค่าจิโป่มก่อน ครับผมอันนี้ไส้ขี้แล้วนะจ๊ะ อันนี้ไส้ขี้แล้วนะจ๊ะอันนี้ยังไม่ไส้ขี้นะคะยังไต่ยูเนียยูเนียนะครับจิโป่มจ้าจิโป่ม จัดไปจ้าของป่าริมโขง วันนี้จิโป่ม นะจ๊ะแม่ค้าสวยๆนะจ๊ะ จวด สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีวันจันทร์นะครับวันนี้ อยู่ที่บ้านน้อยจานร้อยเหมือนเดิมนะครับสิไปส่งเห็ดละโงกให้เพิ่นก่อนครับตัวเพิ่นสั่งมา ตั้งแต่มือพุ่นละครับ นี่คุณแม่คุณแม่เพิ่นสั่งมายังใส่กล่องโฟยังใส่กล่องอันนี้ไว้อยู่ครับนี่ สิไปส่งเพิ่นนะครับเทิงเห็ดละโงก ตัวอันล่างแล้วลวกแล้วนี่นะครับสิไปส่งน้ำกันมื้อนี้นะครับอ่ะ ได้เวลาแล้วครับบาดนี้ออกไปส่งเห็ดละโงกก่อนเดี๋ยวเตรียมของ นะครับสิไปเบิ่งตลาดของปลาน้ำ นะครับจิโปม นะครับจิโปมกะ เพิ่นก็สั่งมาอยู่เดี๋ยวเสียมาใส่ขี้พร้อมจิโปมแต่ว่าเห็ดละโงกช่วงนี้ นะครับเริ่มบ่เห็นแล้ว นะครับเหลือแต่ตัวจานลอยเห็ดไว้นี่แหละเดี๋ยวจะไปส่งเพิ่นนะครับเดี๋ยวไปดูตลาดก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับของป่า มื้อนี้ก็สิได้ออกไปส่งของ หลังจากที่กลับมาแต่สำนักงาน นะครับ เพชรลำเพื่อนมือนั่นมือผูกแขนมือหยังกัดบ่ทันได้ไปส่งอยู่เพราะว่ามันติดเสาร์อาทิตย์มื้อนี้วันจันทร์ก็เลยสิออกไปส่งให้เพิ่นนะครับเดี๋ยวเตรียมของก่อนพี่น้องนะครับออกไปส่งของ ป่านะครับเห็ดละโงกนะครับล้างแล้วลวกแล้วนะครับกิโลละสามร้อยห้าสิบพี่น้องนะครับผู้ใดอยากได้ทักมาเด้อนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปจานร้อยเมมเบอร์โทรไว้แล้วเขียนเบอร์โทรไว้แล้วนะครับพี่น้อง add ไลน์มาเลยครับผมเนาะอยากได้เห็ดละโงก นะครับงามๆใหม่ๆเห็ดละโงกอ่าเพิ่งออกว่างหันแล้วก็เอามาลวกมาล้างไว้มีแต่ดอกตุ้มๆครับพี่น้องครับนะเดี๋ยวเตรียมของไปส่งเพิ่นก่อนบัดนี้นี่ครับพี่น้องครับเห็ดละโงกนะครับ เห็ดละโงกล้างแล้วลวกแล้วนะครับสิประมาณนี้ครับฟิตแข็งไว้พร้อม บัดไปส่งก็ใส่กล่องจังซี่ครับ ใส่กล่องแนวนี้ นะครับใส่รถห้องเย็นไปนะครับ อันนี้คือกล่องสำหรับรถห้องเย็นโดยเฉพาะนะครับ นี่นะครับ ของบริษัทเพิ่น นะครับอันนี้คืออยู่ในนี้มีเห็ดละโงกของคุณแม่ นะครับทางกรุงเทพ กับจิโปมนะครับนี่แพ็คไว้แล้วนะครับนี่นะครับตาแต่ไปยกใส่ตาสั่งเพิ่นตัวนี้เฮาก็ไปแพ็คกล่องแบบนี้นะครับอันนี้สิมีหลายเจ้า จิโปม จิโปมกับเห็ด ละโงก ระยอง อ่าเห็ดละโงกชลบุรี นะครับนี่ มีสองเจ้าสามเจ้ามื้อนี้นะครับพี่น้องครับเหลืออยู่ประมาณยี่สิบโลนี่แหละพี่น้องนะครับอยู่ในถัง นะครับแต่ว่าตัวนี้สิไปส่งก่อนมื้อนี้นะครับเนาะเอาจังไดจังทักทายมาเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปคือเก่า add ไลน์มาเลยนะครับหรือว่าสะดวกทักมาทางเพจร้อยชาแนลก็ได้นะครับ คัน add ไลน์บ่ได้นะครับแต่ว่าเบอร์โทรจานร้อยก็เอาอยู่ไว้ใต้คลิปนั่นแหละพี่น้องนะครับนี่แหละครับเห็ดโลนึงล้างออกแล้ว ล้างขี้ดินขี้ดอนออกแล้วลวกแล้วสิได้ประมาณนี้นะครับเนาะหนึ่งกิโลนะครับผมอ่าโอเคครับพี่น้องเห็ดละโงกครับ สวัสดีเขมราชธานีนี่คือจุดหอนาฬิกานะครับมองที่จะมาส่งของ อ่ารถห้องเย็นนะครับพี่น้องนี่หอนาฬิกาเขมราฐเด้อพี่น้อง นะครับนี่ครับมองส่งของรถห้องเย็นส่งของสด นะครับนี่ครับอยู่นี่พี่น้องนะครับอันนี้ห้วยบางโกย ห้วยบางโกยนี่คือสิลงน้ำโขงนะครับนี่นะครับ เขมราชธานีครับ จิโป่มจิโป่มจิโป่ม ตัวใหญ่ๆสวยๆเลย สดๆเลยตัวไหนงวงเงียงวงเงียอยู่ในจิโป่มจ้า อันนี้แบบไส้ขี้แล้วก็มี ไส้ขี้แล้ว นี่ไส้ขี้แล้วถุงละร้อยตัวอันนี้ก็ร้อยตัว สดๆเลยจ้าจิโป่ม สวยๆเลย ตัวบักเป้งๆเลยตัวนี้โอ้ได้การได้การ จิโป่มจิโป่ม ตลาดของป่าวันนี้มีแต่จิโป่ม อะไรเนี่ยหน่อไม้ ขาวจุกพูกเลย หน่อไม้อะไรเนี่ยหน่อ อ๋อหน่อไม้ไผ่ไผ่แรงไผ่แรง มีหน่อไม้มีจิโป่ม มีจิโป่ม ถุงละร้อยตัวร้อยตัวตัวน่ารักน่ารักด้วย ใส่ขี้แล้วก็มี นี่เห็นบ่ แน่นอนเลย ถุงละร้อยตัว วันนี้เห็ดไม่มีนะจ๊ะเห็ด <coughs> อันนี้ก็ปลาแดกตอน ปลาแดกตอนปลาน้ำโขงอ้าวเห็ดเพาะยังมีอีก เห็ดเพาะก็ยังมีเหรอนี่ หัวหน้าไก่กำลังทำอะไรล้างหอย
จกหอยครับ
โอ้โจกหอย
ครับ
หอยอะไรหอยนาหอยขี้กระต่าย
หอยนาครับ หอยนาหอยขี้กระต่ายครับ
<coughs> บักหอยนาหอยขี้กระต่ายตัวนี้ ต้ม กับตำบักฮุงก็คักตัวนั้นแล้วบักหอยขี้กระต่ายนี่ หอยนาหอยขี้กระต่ายเจ้ามักเล่นหอยเนาะเจ้าเนาะ
แม่นครับ มักหลาย
<laughs> เมียเป็นหัว เจ้ามักเล่นหอยเนาะ เมียยิ้มไปปุยเลยวะ เออ
มื้อใดมื้อ
ได้บายซื่อๆก็มีแห้งเนาะหอยนี่เนาะ
แม่นครับ
โอ
ใบ้บายยกแคมนี่ก็มีแห้ง
ย เออเอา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 หอยขี้กระต่าย
หอยขี้กระต่ายครับ
อืมได้บายได้จกก็มีแห้งโคตรมักหอย
แม่น คนมัก
เออเมียจะยิ้มไปปุยอยู่ <laughs> เอาโลดเอาโลด พาพี่น้องเลาะเบิ่งก่อน ว่าตลาดบ่มีหยังมื้อนี้มี จิโปมนั่นล่ะ นะครับส่วนมากก็จะเป็นจิโปมเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ จิโปมจิโปม โอ้ อะไรน้องงัวก็มีเหรอแม่
มีน่องมีสมอง
โอ้มีน้องงัวนะจ๊ะวันนี้น้องงัว ผู้ใดเนาะถามน้องงัวนี่เนาะ
ได้มาใหม่ๆสดๆเลย
ผู้ใดถามน้องงัวข่อยมื้อนั้นเนาะนี่แต่ว่าเฮาต้องเอาไปฟิตแข็งซะก่อนเฮาจังสิส่งได้ ครับมีผู้สั่งมาน้องงัวน้องงัว อันนี้สมองวัวเนาะ สมองงัว
เป็นลอน
เป็นร่อนๆงามๆเลย ถุงละโลบ่แม่ไม่ไหม้บ่เนี่ย เอาเอาแม่ผู้เฒ่าจักโลก่อน พอได้มกกินแรงซะเด้หาแนวกินแรงก่อน เอาให้ผู้เฒ่า
ร้อนๆสวย
จ้ะโอเค เห็ดเพาะก็มีอยู่เล็กๆน้อยๆ
ร้อยสาม
แม่ยาขัน
ครับผม
เจ้าขายหยังแม่ยาขัน
นับเงินให้ผัวก่อน
โอ้นับเงินให้ผัวผัวสิไปใส่แม่ยาขัน
ไปหาเมียน้อย
อ๋อผัวสิไปหาเมียน้อยอันนี้บ่บ่น้อยบ่เนี่ย โอ้นี่เมียน้อย
จ้างไปหา
เจ้าคือได้หวกแม่ยาขัน เจ้าไปสอนมาแต่ไสนี่
สอนมาแต่ลาว
ป๊าดโธ่หวกจังไดมาคือท้องไข่ออปอแอแป้แท้หวกสอนจังไดมาคือกินอิ่มคักแต่หวกสอน <laughs> หวกว่ากินข้าว
งานไปถามหมอนั่นนั่นในมีอยู่บ่เมียน้อย
ใส่ล่ะถามไผอีก
ตั้งหลัง
โอ้ย
โอ้ยลูก
รูปหน้าเลยว่าไปถามเมียหน่อยว่าซั่นว่ารูปหน้าลอยเลย
เมียยังบ่ใหญ่
เมียบ่ทันใหญ่ เออว่าต่อไป โอ้จิโป่มเจ้าคือตัวงามแต่ใหญ่ ปาดโธ่ สดๆตัวเลย จิโป่มเรางามอีหลีตัวนี้เนาะ เอิ้นยายแล้วบ่ปากน้ำข่อยเลยน้องจิโป่มเจ้าคืองามแท้น้องเอ้ยจังซั่นคือเอ้ยบาด <laughs> งามงามว่าซั่นแล้ววะ จิโป่มตัวมันสดใสดีซื่นดีมันซะ
อันเว้านำมาว่าอย่าเว้า
เออเนาะ
เฮาบ่เว้านำมาว่าเฮาบ่ปาก
เออเอื้อนยายบ่ปากแล้วเราว่าเอื้อนน้องแค่แน่ว่าซั่น
แม่ลอยแต่เก่าเฮาเว้าเพิ่น
มื้อนี้ออเดอร์หายากยากมื้อนี้จักว่ามาไทยพี่น้องเบิ่งว่าจิโปมหลายเด้อมื้อนี้เด้อสะดอกสั่งให้แหน่จิโปมนี่สิส่งให้ดอกพี่น้องเอ้ยปลาสอกปลาสมหมู่นี่ก็มี ปลาสมหม่ำไข่ปลาหมู่นี่ก็มีตัวนี้แม่นบ่นี่ นี่หม่ำไข่ อันนี้หม่ำขี้มัน ขี้ปลาไข่ปลาปลาสมโตบักใหญ่ตัวนี้ นี่โอ้ย ตัวงามๆอันนี้ปลาสมหยังปลาสมตอน
แม่น
สมปลาหนัง ปลาเก็ด
แม่น
โอ้ผสมกันทั้งหนังทั้งเกล็ด คุณนะ โอ้ปลาส้มปลาส้ม อันนี้แบบส้มตัวเล็ก ส้มปลาขาวสร้อย
แม่น
อืมอันนี้ส้มแบบ
ปลาเส้น
ปลาเส้น อืม แบบหมูย่อเนาะเนี่ยมันคือหมูย่อเนาะ
แม่น
ขันปลาเส้นแบบนึงกับฟิชโช เอาเอาเอาว่ากันไป โอ้พระกันนางมือขัดงอนสนันอยู่พี่น้องข่อยเป็นยังไงเนาะเนาะ ข่อยกับเมื่อยคือกันแล้วข่อยก็ดีฮะ ท่านใดคำข้างอู้ผุนคำข้างรับแล้วเออวะ <laughs> ไม่ใช่นั่นรับแล้วไม่ใช่นั่น <coughs> ลูกพี่ขายของนะ
โอ้มาซื้อนะจี้แหละ
โอ้ยฝนสิตกบอกคือเป็นเงียบเหงาเถอะ
ช่วงนั้นละ
โอ้อันนี้แม่เป้ง แม่สละเป้ง นั่งนั่งกัน จักจัน อืมแม่สละเป้งนั่งจักจัน
เมาในลูกน้อง
โอ้จักสิว่าจะไหน
พี่สิเมื่อละ
สุดแหละสุดตลาดแล้วมื้อนี้ มารอตลาดสุดอดจอด แม่เป้งแม่เปิ้งก็มีอยู่ดอกเอาบักเกาลัดก็มี เกาลัดใหญ่ เอาไม่หอดแมงดาบัดนี่ แมงดานี่เด้ผู้ใดถามหาแมงดามื้อนั้นพี่น้อง สามตัว ถุงละสามตัวแมงดาผู โอ้ตัวนี้สี่อยู่เว้ยบางถุงก็ถามบางถุงก็ไทย แมงดา เป็นตัวตัวเลย อ่า ยังไตงงยังอยู่นะแม่เนาะ หอยขี้กระต่ายก็เริ่มมาหลายแล้วตัวอีหยังอันนี้ปลาเอียน อุ้ยปลาเอียนปลาเอียนปลาไหลปลาไหลแน่ตัวนี้เซ็ตคอรอละ
ปีนทอก
ปีนท้องแล้ว ปลาไหลใหญ่ตายแล้ว เอายังดูดกินเลยบ่เนี่ย ดูดได้เลยบ่
อ่าอยากกันชิม
ดูดได้เลยที่ปลาไหล โอ้ท่อหายใจว่าเป็นตีใหญ่แต่ว่าท่อหายใจคือตีใหญ่นี่ อ่ะพี่น้องสุดตลาดแล้ววันนี้ก็ขออนุญาตเอาซ้ำนี่กันละครับนะครับเนาะนี่ในปากกอในปากเกาลัด เกาลัดใหญ่ นะครับแมงแคง แมงแคงตำเจียว นะครับบักคอไม่ใหญ่นะขายบักคอเนาะผ้าบ่มีขายบักคอเนาะแม่เนาะ เออเอาจวดจ้าดฟาดบึ้มคือเก่าคือเดิมเบอร์โทรใต้คลิปแอดไลน์มาโหลดพี่น้องเอ๋ยขออนุญาตคลิปนี้เอาซ้ำนี่ละครับ ได้แต่จิโป่มมันนี่หลายแห้ง